มาที่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เรายังพูดคุยกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางกัมพูชาเองพยายามที่จะให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งประชาชาติสหประชาชาติเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางนะคะซึ่งเบื้องต้นค่ะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็กำหนดจะมีการจัดประชุมเพื่อหารือกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าตามที่สหประชาชาติกำลังขอความคิดเห็นจากสมาชิกอาเซียนโดยเฉพาะนายมาตี้นาตาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียที่กำลังเป็นประธานอาเซียนโดยสหประชาชาติยังคงสงวนท่าทีที่จะมีการแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาโดยกำหนดท่าทีให้สอดคล้องกับท่าทีของอาเซียนคือเขาจะดูอาเซียนก่อนว่าเป็นอย่างไรโดยนายมาตี้นาทาเลกานาทาเลกาวาซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนคนปัจจุบันเมื่อวานนี้ก็ได้มีการหารือกับท่านกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาแล้วสรุป จุดยืนของมาตี้ก็คืออินโดนีเซียตระหนักดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศซึ่งการหาข้อยุติคงต้องอาศัยการหารือในระดับทวิภาคี ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะนายทาเลกาวาก็บอกว่าได้เข้าพบกับกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อวานนี้แล้วก็แถลงบอกว่าในขณะนี้เนี่ยตนกำลังประมวลข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะได้เอาข้อมูลทั้งไทยแล้วก็กัมพูชามาโดยทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็ยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาโดยสันติผ่านการเจรจาระหว่างกันซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าประเทศในอาเซียนพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างกันอย่างฉันมิตรสรุปแล้วก็คือทั้งในส่วนของทาง อาเซียนเองนะคะในส่วนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเขาก็ยืนยันว่าอยากจะให้มีการพูดคุยในระดับทวิภาคีค่ะ
ค่ะอินโดนีเซียเนี่ยนะคะบอกว่าให้ความสำคัญกับการตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาและประสงค์ที่จะให้การหยุดยิงดังกล่าวมีผลสืบเนื่องต่อไปอินโดนีเซียตระหนักดีว่ามีการหารือระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่แล้วในการนี้อินโดนีเซียและอาเซียนพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการสื่อสารระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อรับทราบพัฒนาการของเหตุการณ์ต่อไป ด้านนายกสิทธิ์ ภิรมย์ยังได้กล่าวเมื่อวานนี้ด้วยว่าได้โทรศัพท์คุยกับนายฮอนำฮงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาว่าจะพบกันในประเทศที่สามเพื่อเปิดเผยพูดคุยกันว่าจะขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหากันอย่างไรต่อไปไม่ต้องการให้ทั้งสองประเทศเป็นคู่เวรคู่กรรมแต่จะให้เป็นคู่รักคู่ค้าคู่ร่วมพัฒนามากกว่านะอ่านี่ก็เป็นท่าทีของนานาประเทศรวมไปถึงรัฐมนตรีต่างประเทศเองด้วยนะเขาก็บอกว่ายินดีที่จะมีส่วนร่วมในการสื่อสารระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อรับทราบพัฒนาการของเหตุการณ์ต่อไปยินดีที่จะร่วมเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนนี้